ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
คาดการณ์ฝนทิ้งช่วงและพายุเข้าไทย พยากรณ์อากาศ เดือนสิงหาคม 2565 ซึ่งนะครับในช่วงนี้ก็ยังกลายเข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาคม 2565 กันแล้ว ซึ่งนะครับในเดือนนี้ในหลายพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงประเทศไทยทางตอนล่างในบางพื้นที่นะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาเป็นช่วงๆ จึงช่วยเพิ่มปริมาณฝนจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานและภาคกลางในบางช่วงจึงทำให้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและในบางช่วงมีฝนตกชุกหนาแน่นฝนตกหนักและฝนตกหนักมากในบางพื้นที่เราได้เห็นสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบายและน้ำท่วมขังในหัวเมืองใหญ่ๆในหลายพื้นที่เลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับในเดือนนี้กรกฎาคม รวมถึงมิถุนายน และในช่วงของเดือนสิงหาคม ในช่วงต้นเดือนนะครับโดยส่วนมากปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยนะครับในแต่ละปีแต่เนื่องจากในปีนี้เข้าสู่สภาวะลานีญา จึงมีปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากกว่าปกตินะครับในหลายพื้นที่แต่ในบางพื้นที่ก็ยังมีสภาวะของความแห้งแล้งฝนทิ้งช่วงอยู่นะครับในช่วงนี้ถึงอย่างไรก็ตามแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่บริเวณที่มีฝนมากก็ขอให้ฝนลดลงนะครับและบริเวณที่มีฝนน้อยขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและมีน้ำในการทำเกษตรกรรมไวๆนะครับส่วนในช่วงของเดือนสิงหาคมเดือนหน้านี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่นเข้ามานะครับรวมถึงฝนตกหนักจนถึงหนักมากในหลายพื้นที่เลยนะครับจะเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมอีกนะครับซึ่งการกระจายของกลุ่มฝนเกณฑ์จะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 80% ของพื้นที่นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับดังนั้นนะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนที่เพิ่มขึ้นนี้ อาจจะก่อให้เกิดสภาวะของน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะเลยนะครับพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำสะสมพื้นที่ที่อิ่มน้ำนะครับบริเวณใกล้กับทางน้ำไหลผ่านบริเวณที่ลาบลุ่มเชิงเขานะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษดังนั้นนะครับต้องระวังในเรื่องของน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่เลยนะครับ รวมถึงคลื่นลมทะเลก็ยังคงมีกำลังแรงนะครับเป็นบางช่วงคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรเนื่องจากนะครับสาเหตุของฝนที่เพิ่มขึ้นจะมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะมีกำลังแรงขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับจากร่องมรสุมที่เป็นปัจจัยกระตุ้น และพาดผ่านภาคเหนือรวมถึงภาคอีสาน นอกจากในด้านของร่องมรสุมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้ว ปัจจัยที่จะทำให้ฝนเข้ามามากนะครับ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เห็นจะเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับ ซึ่งจะเคลื่อนตัว จากบริเวณทะเลจีนใต้ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทย และอาจจะเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยนะครับ ผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ซึ่งนะครับโดยสรุปปริมาณของฝนโดยรวมในเดือนสิงหาคมนี้ จะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ 10%นะครับ ซึ่งในด้านของพายุหมุนเขตร้อน ในเดือนสิงหาคมนี้มักจะก่อตัวขึ้นนะครับ ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันตก และเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ดังนั้นนะครับขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ในด้านของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางวันนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลภาคตะวันออกจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตร ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออก เกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ในบางวันนะครับ ดังนั้นนะครับขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพยากรณ์อากาศให้ในช่วงเย็นของวันนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ